สวัสดีครับ สำหรับปีนี้เนี่ยศึกใหญ่ของ WWE ก็ผ่านมาแล้ว 5 ศึกด้วยกัน แถมขยันไปจัดที่ต่างประเทศซะด้วย ไล่มาตั้งแต่ Royal Rumble ต่อมาก็เป็น Elimination Chamber ที่ออสเตรเลีย ตามมาด้วย WrestleMania ครั้งที่ 40 จากนั้นก็เป็นศึก Backlash ที่ฝรั่งเศส และล่าสุดก็คือศึก King and Queen of the Ring ที่ซาอุดิอาระเบีย ศึกใหญ่ต่อไปที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือศึก Clash at the Castle ที่สกอตแลนด์ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ จากนั้นให้หลังเพียงแค่ 3 สัปดาห์เนี่ยก็จะถึงคิวของศึก Money in the Bank ที่แคนาดา นี่คือศึกที่หลายคนน่าจะรอคอย เพราะจะมีแมตช์ไต่บันไดสุดมันในเกิดขึ้นด้วย แถมรางวัลของผู้ชนะเนี่ยก็เรียกว่าเบิ่มๆคือลือใช่เล่นต่างหาก แม้จะมี Clash at the Castle คั่นอยู่ก็ตามนะครับ แต่กลับมีนักมวยปล้ำคนหนึ่งที่ออกตัวแรงแซงทางโค้ง ไม่สนใจศึกใหญ่ที่สกอตแลนด์แล้วครับ ประกาศตัวเป็นคนแรกแบบข้ามศึกกันไปเลยว่าจะร่วมปล้ำแมตช์ Money in the Bank ในปีนี้ คนคนนั้นก็คือ Jey Uso และโดยกระแสความร้อนแรงที่กำลังเป็นอยู่เนี่ยก็ชวนให้คิดเหลือเกินนะครับ ว่าบางทีก็เจเนี่ยแหละ ที่อาจจะเป็นคนที่มีแนวโน้มมากที่สุดสำหรับการเป็นเจ้าของกระเป๋าในปีนี้นะครับ แต่มันจะมีเหตุผลอะไรที่สนับสนุนอยู่บ้างเนี่ยไปลองไล่เรียงกันดูดีกว่าครับ และนี่คือเหตุผลที่บ่งบอกว่า Jey Uso จะกลายเป็น Mr. Money in the Bank ในปีนี้ครับกำลังเป็นที่นิยมสุดๆ เหตุผลแรกที่ง่ายและชัดเจนที่สุด ว่าทำไม Jey Uso คือคนที่จะกลายเป็น Mr. Money in the Bank ในปีนี้ ก็คือเรื่องกระแสความนิยมที่กำลังเป็นอยู่เนี่ยแหละครับ เจกำลังดังระเบิดระเบ้อดังแบบฉุดไม่อยู่จริงๆ โดยความนิยมของเจในตอนนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของ WWE เลยก็ว่าได้ แน่นอนว่านักมวยปล้ำธรรมะเบอร์หนึ่งของ WWE ณตอนนี้เนี่ยยังไงก็ไม่พ้นโคดี้โรดที่กำลังเป็นเจ้าของแชมป์เส้นใหญ่ที่สุดของสมาคมแน่นอน โดยนอกจากพี่โคดี้แล้วนะครับ นักมวยปล้ำที่ความนิยมสูงก็ยังมีทั้งโรมันเรน LA Knight หรือว่าแรนดี้ออตัน แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่ายอดขายเสื้อในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย เสื้อยีทของเจคือลายที่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่ามากที่สุด นอกจากเรื่องสินค้าแล้วนะครับ ปฏิกิริยาของแฟนๆในสนามยามที่เจเปิดตัวมาเนี่ย ก็คือสิ่งยืนยันความนิยมแบบถล่มทลายที่กำลังเกิดขึ้นได้ดีมากๆเช่นกัน ทั้งการร้องเพลง การโบกไม้โบกมือเป็นจังหวะตามไปด้วย ไหนจะมีการเปิดแฟลชมือถืออีกต่างหาก ดังนั้นถ้าจะดังเปรี้ยงป้างซะขนาดเนี้ย จะรออะไรล่ะครับ ต่อยอดกระแสที่เกิดขึ้นซิโดยการมอบกระเป๋า Money in the Bank ในปีนี้ให้เจไปเลยละกัน เพื่อกลายเป็น Main Event ที่แท้จริง ถ้าย้อนกลับไปดูเส้นทางนักมวยปล้ำทั้งหมดของ Jey Uso เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเกิน 90% คือการโลดแล่นอยู่ในลีกแท็กทีมนะครับ โดยเจจับคู่กับพี่ชายฝาแฝดของตัวเองอย่างจิมมี่ในนามดิอูโซ ทั้งสองคนลุยลีกแท็กทีมร่วมกันมานานมากกว่า 10 ปี ประสบความสำเร็จร่วมกันมากมาย ทั้งเป็นแชมป์แท็กทีมหลายสมัย และยังเป็นทีมที่ครองแชมป์นานที่สุดด้วย หลังจากที่แก๊ง Bloodline ก่อกำเนิดขึ้นมาเนี่ย เจก็ถูกท่านหัวหน้าเผ่าโรมันเรนตั้งสมญาให้เป็น Main Event โดยเกิดขึ้นในช่วงที่เจจำต้องขึ้นปล้ำแบบฉายเดี่ยวนะครับ เนื่องจากจิมมี่หายไปพักรักษาตัวเพราะมีอาการบาดเจ็บ เดาว่าที่โรมันตั้งสมญาให้เจแบบนั้นเนี่ย คงเพราะแค่ต้องการที่จะซื้อใจให้เป็นเบ๊ตัวเองต่อไป เพราะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเนี่ย เจกับการขึ้นปล้ำเป็น Main Event มันแทบจะไม่ใกล้เคียงสิ่งนั้นเลยครับ คือมันก็มีอยู่บ้าง แต่มันก็ไม่ได้ตรงเป๊ะ หรือดูดีคู่ควรกับสมญาที่ตั้งมา ดังนั้นเพื่อทำให้เจคู่ควรกับคำว่า Main Event สักทีเนี่ย การกลายเป็น Mr. Money the Bank จากนั้นก็ต่อยอดด้วยการคว้าแชมป์โลกมาครองให้ได้เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น ยังไม่เคยมีรางวัลติดมือ อย่างที่บอกนะครับว่า Jey Uso ขึ้นปล้ำในลีก tag team มาทั้งชีวิต ประสบความสำเร็จได้แชมป์มาก็มากมายหลายสมัย แต่ในทางกลับกันเนี่ยสำหรับชีวิตนักมวยปล้ำเดี่ยวเนี่ยนะครับ แม้จะเป็นที่นิยมถล่มทลายแค่ไหนก็ตาม แต่เรื่องความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ย สิ่งนี้ยังไม่เคยเกิดขึ้นกับเจเลยครับ แม้จะได้สมญาว่า Main Event แต่เจกลับได้ขึ้นปล้ำเป็นคู่เอกน้อยมาก แถมพอได้โอกาสแต่ละทีก็กินแห้วรัวๆต่างหาก ไม่ว่าจะเป็นแมตช์ชิงแชมป์ Undisputed WWE Universal กับโรมันเรนในศึก Summer Slam เมื่อปีที่แล้วก็แพ้ ล่าสุดแมตช์ชิงแชมป์ World Heavyweight กับ Damian Priest ในศึก Backlash ที่ผ่านมาก็วืดเช่นกัน แม้แต่แมตช์ชิงแชมป์อินเตอร์ในศึก RAW รายสัปดาห์กับกุนเทอร์เนี่ยผลลัพธ์ก็ไม่ต่างกันเลยครับ จะบอกว่าเจแพ้ทุกครั้งที่ได้โอกาสชิงแชมป์แบบเดี่ยวก็ได้นะ รวมถึงการไปไม่ถึงตำแหน่งผู้ชนะทัวร์นาเมนต์ King of the Ring ที่เพิ่งจบไปด้วย และแม้ว่าจะแห้วมาตลอดเนี่ย แต่เจกลับยังมีแฟนๆหนุนหลังให้ลืม ดังนั้นมันน่าจะถึงเวลาแล้วครับ ที่ WWE จะให้รางวัลตอบแทนความฮอตของนักมวยปล้ำรายนี้ โดยเริ่มจากการเป็นเจ้าของกระเป๋า Money in the Bank เนี่ยแหละครับ เปิดทางสำหรับการปรากฏตัวที่ SmackDown เหตุผลสุดท้ายที่บอกว่าทำไม Jey Uso ถึงอาจจะเป็นผู้ชนะแมตช์ Money in the Bank ประจำปีนี้เนี่ย มันก็ไม่ใช่เหตุผลเรื่องความสำเร็จ หรือว่าเรื่องรางวี่รางวัลอะไรหรอกนะครับ แต่เป็นเรื่อง storyline มากกว่า คือเป็นการเปิดโอกาสเพิ่มช่องทางให้ทีมงานและ Triple H ในการนำเจไปปรากฏตัวแบบข้ามค่ายนั่นเองครับ แม้ว่าโรมันเรนจะเสียแชมป์ไปใน WrestleMania ครั้งที่ 40 แถมหลังจากนั้นก็หายตัวไปด้วยเนี่ย แต่มหากาพย์เรื่องราวของแก๊ง Bloodline ไม่ได้จบตามไปด้วยนะครับ ยังมีการดำเนินต่อไป ซึ่งสมาชิกของแก๊งนี้ก็ยังอยู่กันที่ SmackDown แบบยกก๊วนเช่นเดิม เพิ่มเติมคือเรื่องราวบทใหม่ที่กำลังเข้มข้นน่าติดตามมากๆ จากการที่โซโลซิโกอาที่กำลังเบียวได้ที่ คิดว่าตัวเองคือท่านหัวหน้าเผ่าเข้าไปทุกวันทุกวันกำลังกลางแบบมีธรรมะทองก้ากับทองก้าโลอาเป็นสมุนซ้ายขวาไว้คอยใช้งาน นอกจากจะมีสมาชิกใหม่แล้วนะครับ โซโลยังจัดการกระทืบจิมมี่อูโซพร้อมไล่ตะเพิดออกจากแก๊งไปด้วย ซึ่งไม่มีทางที่จิมมี่จะล้างแค้นด้วยตัวคนเดียวได้แน่นอน ดังนั้นใครล่ะครับ ที่มีแนวโน้มพอที่จะช่วยจิมมี่มากที่สุด ก็เห็นจะไม่พ้นน้องชายฝาแฝดอย่างเจนะครับ การได้กระเป๋า Money in the Bank มาอยู่ในมือ ก็จะทำให้เจซึ่งเป็นนักมวยปล้ำฝั่ง RAW เนี่ยข้ามค่ายไปปรากฏตัวทางฝั่ง SmackDown แบบพอจะมีเหตุผลรองรับอยู่บ้าง ดูไม่มัวบ้านงานจนเกินไป ซึ่งดีไม่ดีเนี่ย นอกจากจะมีการ reunion ของ The Uso เกิดขึ้นแล้วนะครับ บางทีอาจจะมีการรวมก๊วนกับโรมันอีกคนหนึ่งด้วยก็ได้ และนี่คือเหตุผลที่บ่งบอกว่า Jey Uso จะกลายเป็น Mr. Money in the Bank ในปีนี้ครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ คอนเทนต์นี้ว่าเฉพาะของเจคนเดียวเพียวๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพอใกล้ๆวันแข่งเนี่ย มีจำนวนคนประกาศออกมาแบบครบถ้วน ก็เดี๋ยวค่อยมาไล่แจกแจงเป็นรายคนอีกทีแล้วกันนะครับ ถึงตอนนั้นเจอาจจะไม่ใช่คนที่มีโอกาสมากที่สุดแล้วก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะ ทุกคนคิดเห็นยังไง คิดว่าเจจะเป็นเจ้าของกระเป๋าในปีนี้ไหม แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ